That's keeping me awake. Inside, it hides.
โอเค ไป
Keeping me awake. Inside, it hides. It blurs reality.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับจะพาทุกคนเนี่ยไปแต่งเสียงร้องนะครับด้วยการใช้ preset นะครับที่ผมสร้างขึ้นมานะครับก็แค่เราเอา preset เนี่ยไปใส่ในเสียงร้องของเราปุ๊บเสียงก็จะดีเลยนะครับหลายคนมือใหม่นะครับ mix ไม่เป็นใช้ plugin ไม่เป็นนะครับสำหรับ Logic Pro เท่านั้นนะครับตอนนี้นะครับสำหรับ Logic Pro แล้วก็ Cubase เนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ อี พี หน้าเดี๋ยวทำให้นะครับวันนี้นะครับผมจะเอา preset เสียงร้องนะครับด้วย plugin Waves มาให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับว่าพอใส่ preset เข้าไปปุ๊บเสียงจะใสเสียงจะดีขึ้นมาหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยมาแต่งเสียงร้องด้วยการเอา preset มาใส่นะครับ preset ก็คือ plugin นะครับที่ผมเนี่ยทำการ mix แล้วนะครับใส่ plugin ไปทั้งหมดเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็น อี คิว compressor นะครับ de-esser reverb delay อะไรพวกนี้ครับใส่ mix เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับที่เหลือก็แค่เอาดึงมาใส่นะครับ preset เสียงร้องคืออะไรนะครับมันก็ถ้าพูดภาษาบ้านๆง่ายๆก็คือเหมือนเราเล่นอ่าเล่น TikTok หรือเล่นอะไรก็ตามแต่ใช่ไหมกล้องเราไม่สวยเนาะแล้วเราก็ไปกด preset ที่มันเป็นอ่าเป็นสีเป็นฟิลเตอร์อะไรพวกนี้ครับพอกดฟิลเตอร์ปุ๊บเฮ้ยโอ้โหหน้าหล่อขึ้นมาเลยกดฟิลเตอร์นี้ปุ๊บเอ้ยสีเปลี่ยนไว้เฮ้ยสีกล้องเปลี่ยนนะครับนะครับมันก็ประมาณนั้นแหละเหมือนกันนะครับ preset เสียงร้องก็คือแต่งเสียงร้องให้มันดูดีขึ้นให้มันฟังแล้วเพราะพริ้งขึ้นนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงสดๆกันก่อนนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงสดก่อนนะครับ track ร้องทั้งหมดตรงนี้มันจะมีอยู่ผมจะใช้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า track นะครับปกติเสียงร้องของพวกเราเนี่ยที่เราทำเพลงทั่วๆไปธรรมดาเนี่ยมันก็จะมีอยู่ track เดียวนั่นแหละนะครับแต่ว่าพอดีว่าเพลงนี้มันมีอ่ามันมีหลาย track นะครับก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเคหก track สีเขียวลืมไปข้างบนเป็น string นะครับโอเค track สีเขียวนะครับนี่ที่ผมจะใส่ preset นะครับผมจริงๆมันก็เป็นมันก็ลองเหมือนกันแหละแต่ว่ามันแยกซ้ายขวานะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก track ที่ผม mark ไว้ทั้งหมดเนี่ยผมจะใส่ preset เข้าไปให้หมดเลยนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ preset นะเป็นเสียงสดอยู่ลองไปฟังกันดูครับ
Faded from reality.
The sky tonight follows me in my dreams. Voices in my
อ่ะ เดี๋ยวลัดมาฟังตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ มันค่อยต่อเนื่อง
That's keeping me awake. Inside, it hides. It blurs reality. Voices in my head are slowly fading, softly whispering. It's reality. Voices in my head are slowly fading, softly whispering.
โอเค จำภาพนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ฟังรอบนึงเนาะ จำภาพตรงนี้ไว้นะครับ นี่ตรงนี้เลยตั้งแต่ห้องที่ สามสิบสาม นะครับ อันนี้คือเสียงสดนะครับ ฟังเสียงสดก่อนนะครับ
Keeping me awake. Inside, it hides. It blurs reality. Voices in my head are slowly fading, softly whispering.
โอเคครับ เมื่อกี้ผมปิดเสียงกลองไปนะครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาใส่ preset กันดูครับ เดี๋ยวผมใส่ preset ก่อนนะ เสียงร้องตั้งแต่สีเขียวตั้งแต่อันแรกเลยนะครับ lead vocal นะครับ โอเค ผมจะใส่ preset ทุก track เลยนะครับ ที่เป็นเสียงร้องนะครับ จะสังเกตได้ว่าสีเหลืองๆนะครับ คือ track ที่ใส่ preset เข้าไปแล้ว โอเค เดี๋ยวลองมาฟังกันดูครับ ฟังแต่แรกเลยนะ
Thoughts wandering away. The sky tonight follows me in my dreams. Voices in
เห็นไหม เสียงร้องมันมีน้ำมีนวลขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองมาฟังตรงเนี้ยที่มันประสานเสียงกันนะครับ โอเค ไป้าย
keeping me awake. Inside, it hides. It blurs reality. Voices in my head are slowly fading, softly whispering.
เห็นไหมครับ เสียงมันจะเพราะพริ้งขึ้นมาเลยนะครับ ไม่เหมือนตอนแรกนะครับ อ่ะเดี๋ยวกดโซโล่ฟังเส้นเส้นนี้นะครับ
See the light that's keeping me awake.
อ่ะ พวกนี้จะเป็นปลั๊กอินนะครับที่เอาใส่ไว้นะครับ ที่ผมใส่ไว้นะครับ ก็จะมี Waves Tune มี เอส เอส แอล นะครับ ก็จะจะเห็นได้ว่ามันเป็นของ Waves ทั้งหมดเลยนะครับ R Compressor นะครับ นี่เห็นไหมก็จะเป็นของ Waves หมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมจะเปรียบเทียบให้ฟัง ใส่กับไม่ใส่นะครับ เอา สอง อันนี้ก่อนนะครับ นี่ เอาสอง track นี้นะครับ ตอนนี้ใส่ preset อยู่นะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งผมก็จะปิด preset ให้ให้ฟังกันดูนะครับ อ่ะ เอา track เดียวก่อนแล้วกัน ไปครับ
Awake inside, it hides reality. Voices in my head are slowly fading, softly whispering.
อ่ะ ลองฟังดูแบบไม่ใส่ preset นะครับ ผมจะปิดปลั๊กอินออกทั้งหมดเลยนะครับ
Awake inside, it hides reality. Voices in my head are slowly fading, softly whispering.
เดี๋ยวใส่ปลั๊กอินนะครับ เป็นไงครับ
Awake inside, it hides reality. Voices in my head are slowly fading, soft. Inside, it hides. It blurs reality. Voices in my head are slowly fading, softly whispering.
โอเคนะครับ นี่คือ preset นะครับ เสียงร้องนะครับ ใครอยากได้ก็นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ แต่อย่างไรก็ตามแต่นะครับ ฝากทุกคนนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวนะครับ จะมี preset ของ plugin Stock ของ Logic ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือเป็น preset แต่งเสียงร้องโดยใช้เฉพาะ plugin ของ Logic นะครับ ที่ Logic ก็ให้มานะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ เฮ้ย เจ๋งว่ะ อ่ะ โหลดไปใช้นะครับสำหรับ Cubase นะครับ รอนะครับ Cubase ทำให้แน่นอนนะครับ
That's keeping Awake. Inside, it hides.
โอเค ไป
Keeping me awake. Inside, it hides. It blurs reality.
เป็นไงกันบ้างล่ะครับ Preset นะครับ แค่เรามี Preset ก็สามารถมิกเสียงร้องให้ดีให้มืออาชีพได้อย่างง่ายๆแล้วนะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับ ฟรีนะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้ก็ดาวน์โหลดไปใช้กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ